คลิปนี้มีสปอยประเด็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของเอเลนกับทางด้านฮิสตอเรีย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นที่มีดราม่ากันอย่างยาวนานเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าพ่อในท้องนะครับของฮิสตอเรียคือใครนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ทุกท่านนะครับจะรับชมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณช่องของเรานะครับก็จะมีการ์ตูนหลากหลายเลยนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันก็ไม่อยากจะพลาดความสนุกความมันนี้นะครับก็กด Subscribe ไว้ก่อนเลยแล้วกันสำหรับใครนะครับที่ติดตามนะครับมังงะ Attack on Titan นะครับก็คงจะใจสลายไม่น้อยเลยแหละครับเพราะฮิสตอเรียนั้นตัวละครแสนสวยนะครับที่เป็นที่รักนะครับของแฟนๆ Attack on Titan เนี่ยตอนนี้นะครับเธอก็ท้องแล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าประเด็นที่สำคัญเลยนะครับมันมีการเปิดเผยเกี่ยวกับว่าคนที่ทำให้เธอเนี่ยท้องก่อนหน้านี้นะครับเป็นบุคคลที่แฟนๆ Attack on Titan หลายคนเนี่ยก็รับไม่ค่อยได้แต่เนื่องจากว่านะครับ Attack on Titan ตอนที่130 นั้นมันมีประเด็นหนึ่งประเด็นนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่มันพลิกผันมากๆเลยที่ทำให้นะครับตัวละครที่ทำให้ฮิสตอเรียท้องนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องมากๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแหละครับก็คือพี่เอเลนนะครับพีเสดิร์ดของเรานั่นเองโดยย้อนกลับไปนะครับจุดเริ่มต้นก่อนละกันนะครับการท้องครั้งนี้ของฮิสตอเรียโดยเริ่มต้นเลยนะครับก่อนหน้านี้ในตอน108เนี่ยมันมีการเปิดเผยแล้วครับว่าทางด้านฮิสตอเรียนั้นเนี่ยเธอก็คือเป็นคนอาสานะครับที่จะสืบทอดไททันสัตว์ป่านะครับต่อจากทางด้านซีกซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไอ้พวกผู้ใหญ่ในกำแพงส่วนใหญ่นะครับก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้พอต้องการให้ทางด้านฮิสตอเรียนั้นผู้ที่มีสายเลือดของราชานะครับในการได้รับการสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่านี้ไปแต่ดูเหมือนว่านะครับพอวันเวลามาถึงนะครับวันเวลาที่ฮิสตอเรียนั้นจะได้รับการสืบทอดพลังนี้แต่เธอนะครับดันท้องเสียก่อนซึ่งแน่นอนแหละว่านะครับหากท้องแบบนี้แล้วก็จึงทำให้นะครับกำหนดการที่ว่าฮิสตอเรียนั้นจะสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่านะครับต่อจากซีกผู้ที่เป็นพี่ชายของเอเลนนั้นนะครับก็เลยถูกยืดออกไปอีกแต่ทางผู้ใหญ่ที่อยู่ในกำแพงนั้นก็คิดไว้แล้วแหละครับว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ฮิสตอเรียจะท้องยังไงก็ตามทีหากเธอคลอดลูกออกมาแล้วก็นะครับเธอก็จะต้องเป็นผู้ที่สืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าอยู่ดีนะครับไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ซึ่งประเด็นในตอนนั้นเลยเนี่ยประเด็นที่มันสำคัญเลยนะครับก็คือมันมีการพูดถึงนะครับว่าชายผู้ที่ทำให้ฮิสตอเรียท้องนั้นน่ะคือใครโดยมันเป็นเพียงแค่เด็กชายคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเคยแกล้งฮิสตอเรียนะครับในสมัยที่ฮิสตอเรียยังเด็กๆเลยแต่พอโตมาแล้วเนี่ยเมื่อชายผู้นั้นนะครับทราบว่าฮิสตอเรียนั้นก็คือเป็นถึงราชินีจึงทำให้เขานะครับต้องการจะไถ่บาปทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำไว้กับฮิสตอเรียก็เลยปั๊มปาฮิสตอเรียซะไม่ใช่ก็คือแบบว่าทำดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับฮิสตอเรียจนสามารถชนะใจฮิสตอเรียได้และในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็เป็นคนนะครับที่ทำให้ฮิสตอเรียท้องซึ่งถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเลยนะครับที่มีการเปิดเผยเรื่องนี้นะครับหลายคนก็เลยตีความไปว่าที่ฮิสตอเรียนั้นยอมท้องนะครับกับชายผู้แสนธรรมดาผู้นี้ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าความรักหรือเปล่าอาจจะเป็นเพียงแค่ต้องการยื้อเวลาเท่านั้นนะครับแต่แล้วนะครับดูเหมือนว่าในมังงะ Attack on Titan ตอนที่ 130 นะครับจะมีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ และก็เป็นสิ่งนะครับที่แบบว่าเป็นตัวชี้นำเลยนะครับว่าคนที่น่าจะเป็นพ่อนะครับของทางด้านลูกของฮิสตอเรียนั้น อาจจะเป็นเอเลนเยเกอร์ก็เป็นไปได้ โดยก่อนอื่นเลยนะครับในตอนที่ 130 นั้นนะครับมีการเปิดเผยแล้วครับว่าไอแผนการทั้งหมดเลยเนี่ยที่ฮิสตอเรียนะครับตอนนี้เธอท้องอยู่นะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นการท้องแบบเพราะความปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับคือแบบว่ามีการรักใคร่กันแล้วก็สามารถมีลูกกันได้โดยปกติ แต่มันเป็นแผนการของฮิสตอเรียนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ทางฝั่งของทหารเนี่ยไม่สามารถนะครับจะใช้ประโยชน์ในตัวเธอได้นะครับณช่วงเวลาหนึ่งนะครับเหมือนเป็นการยื้อเวลาหรือซื้อเวลานะครับเหมือนที่ทุกคนนะครับเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้โดยเหตุการณ์เริ่มต้นนี้นะครับมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างฮิสตอเรียนะครับกับทางด้านของเอเลนโดยเอเลนนะครับเขาก็เปิดเผยแหละครับว่าแผนการของเขาเนี่ยคืออะไร แผนการที่เขานะครับจะปกป้องนะครับชาวเกาะสวรรค์นี้ไว้ หมายถึงคนที่อยู่ในกำแพงในตอนนี้นะครับก็คือเอเลนเนี่ยเขามีแผนหนึ่งอยู่ ซึ่งแผนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแผนที่ดูโหดร้ายมากๆเลยกับชาวโลก แต่ถ้าหากจะปกป้องนะครับให้ชาวเอลเดียของพวกเขาเนี่ยก็คือชาวเกาะสวรรค์สามารถรอดพ้นจากคนทั่วโลกนี้ได้ มันคือการที่เขานะครับจะต้องกำจัดทุกคนนะครับที่ต้องการจะเข่นฆ่านะครับพวกเดียวกันกับเอเลนก็คือชาวเกาะสวรรค์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านของฮิสตอเรียนั้นนะครับในตอนแรกเธอก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เอเลนนั้นเนี่ยจะฆ่าคนบริสุทธิ์คนที่ไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไรนะครับเหมือนกับแม่ของเอเลนนั่นเป็นสิ่งที่แบบโคตรจะโหดร้ายเกินไป ซึ่งดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เอเลนเนี่ยกำลังจะทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเพื่อชาวเกาะสวรรค์เท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ในเบื้องลึกจิตใจของเอเลนนั้นก็คือเขาต้องการปกป้องนะครับทางด้านของฮิสตอเรียด้วย เพราะเขานะครับไม่อยากฮิสตอเรียเนี่ยทำอะไรที่แบบเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ คือต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าสาเหตุเลยเนี่ยที่ทางด้านทหารจากฮิสตอเรียนั้นก็คือได้พลังของไททันสัตว์ป่าไป เพราะต้องการให้พลังไอ้พวกนี้เนี่ยมันอยู่ในตระกูลของราชาไงครับแน่นอนแหละครับว่าหลังจากฮิสตอเรียนั้นเนี่ยอายุของเธอนะครับอยู่ครบแล้วแล้วก็พลังนี้นะครับจะต้องถูกสืบทอดต่อไปนะครับต่อในลูกของเธออีก ซึ่งมันก็หมายความว่าทางด้านของฮิสตอเรียนั้นเธอจะต้องยอมให้ลูกของเธอนะครับในการที่กินเธอเข้าไปเพื่อสืบทอดพลังนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เอเลนนะครับรับไม่ได้นะครับเอเลนบอกเลยแหละครับว่ามันเป็นวงจรอุบาทจะทำแบบนี้ต่อไปทำไม สิ่งเดียวนะครับที่แบบว่าทางด้านของเอเลนนั้นจะทำได้ก็คือฆ่าล้างไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกนี่แหละ เพื่อที่จะให้หยุดวงจรนี้ เพราะหากไม่ว่าคนข้างนอกไม่มาลุกรานแล้วก็นะครับคนข้างในก็ไม่จำเป็นแล้วนี่ ที่จะต้องมาสืบทอดไอ้พลังบ้าๆอะไรแบบนี้อีก แต่ฮิสตอเรียนะครับเธอก็ยิ่งยืนกรานอีกแหละครับว่าเธอไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันจะเป็นตาบาปนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิสตอเรียเองหรือทางด้านของเอเลนนะครับเพราะว่าการที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ทั้งโลกนั้นมันดูเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไปนะครับที่ใครสักคนหนึ่งจะสามารถรับสิ่งนี้ไหวทางด้านเอเลนก็เลยบอกฮิสตอเรียเลยแหละครับว่าหากรับไม่ได้เรื่องนี้นะครับเขาจะใช้พลังไททันของเขาในการลบความทรงจำของฮิสตอเรียให้ละกัน และสุดท้ายนะครับประโยคเด็ดนะครับที่มีการพูดถึงก็คือทางด้านฮิสตอเรียนะครับก็เลยทำการขู่เอเลนไปเลยแหละครับว่าถ้าหากเธอท้องขึ้นมาแล้วก็นะครับเอเลนจะทำยังไงกัน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าประโยคนี้สำคัญเลยนะครับมันก็หมายความว่าฮิสตอเรียนะครับเอาประเด็นเรื่องการท้องนี้เนี่ยมาเป็นตัวประกันนะครับกับเอเลนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเอเลนนั้นเนี่ยเธอก็คงไม่อยากให้ฮิสตอเรียนะครับจะต้องมาท้องนะครับเพื่อทำอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันก็ออกได้2ทางอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นทางที่ว่าฮิสตอเรียท้องจริงๆนะครับกับคนที่แบบว่าเป็นชาวไร่ชาวนาคนนั้นเนี่ยเด็กที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นเลยก็คือแบบว่าทำการประชดเอเลนแล้วก็คือท้องคนนั้นจริง ๆ เลยนะครับแต่มันก็อีกประเด็นหนึ่งก็ได้เอเลนอาจจะเสนอตัวนะครับในการที่เขาเนี่ยจะเป็นพ่อนะครับของเด็กในท้องฮิสตอเรียเองก็ได้ ในเมื่อนะครับสิ่งนี้มันจะต้องทำหรือจะต้องเกิดขึ้นแล้วแล้วก็นะครับเอเลนก็คงไม่ไว้ใจหรอกให้ใครนะครับที่จะมาเป็นพ่อของเด็กนะครับแทนที่ของฮิสตอเรีย ซึ่งมันก็หมายความว่านะครับทางด้านของเอเลนนั้นเนี่ยเขาต้องการจะปกป้องนะครับในทางด้านของฮิสตอเรียแทนที่โดยการที่เขานะครับต้องการให้ลูกของฮิสตอเรียนั้นน่ะสมมุติถ้าเป็นลูกของเขาด้วยนะก็คือลูกของเอเลนเนี่ยมากินในตัวของเอเลนแทนนะครับเมื่อหมดอายุขัย จึงทำให้นะครับมันจะเป็นการปกป้องนะครับฮิสตอเรียได้อย่างแน่นอน แต่อันนี้นะครับมันก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นทฤษฎีอยู่นะ แต่หากดูจากการปูเรื่องมาในตอนนี้แล้วก็นะครับใครที่เป็นสาวกไม่ว่าจะเป็นเอเลนหรือฮิสตอเรียเนี่ยน่าจะชื่นใจไม่น้อยแหละครับว่าฮิสตอเรียนั้นนะครับอาจจะท้องกับเอเลนก็เป็นไปได้นะครับแม้ก็อุตส่าห์ปูมาสักขนาดนี้แล้ว แต่ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับมิคาสะนะครับก็คงจะต้องเสียใจด้วยนะครับอีกทั้งก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีฉากตอนที่แจนเนี่ยก็คือเขานะครับนิมิตไปก็คือมีความฝันนี่แหละในการที่เขาจะใช้ชีวิตนะครับแล้วก็มีลูกนะครับอยู่กับทางด้านมิคาสะซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับมันเป็นการปูบทไปว่าแจนเนี่ยจะได้กับมิคาสะหรือเปล่าในอนาคตสิ่งนี้นะครับมันก็น่าสนใจไม่น้อย จึงทำให้นะครับเราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าทางด้านอาจารย์นั้นนะครับจะมีการเปิดเผยแหละครับว่าใครกันแน่นะครับที่เป็นพ่อของลูกฮิสตอเรียกันแน่นะครับพอดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับมันจะเบนเป้านะครับมาที่เอเลนนะครับมากเลยล่ะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆคิดว่านะครับพ่อในท้องของลูกฮิสตอเรียตอนนี้จะเป็นใครนะครับมีความคิดเห็นเหมือนผมหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่ใครนะครับเป็นพ่อของลูกฮิสตอเรียเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในมหาสงครามครั้งนี้ก็เป็นไปได้ และเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และใครนะครับที่ชอบการ์ตูนไม่ว่าจะเป็น Attack on Titan One Piece หรือ Dragon Ball นะครับอนาคตจะมีเพิ่มอีกนะก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับในช่องของเราได้เลยนะครับก็เปิดกว้างให้ทุกคนนะครับสามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ